สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Highway to Trail และนี่ก็คือ อี พี แรก Ford Bronco ก็ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวแนะนำช่องก่อนนะครับผมชื่อเต้นะครับ อาศัยอยู่ในเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน ประเทศอเมริกานะฮะ ซึ่งรัฐวอชิงตันและรัฐใกล้เคียงเช่นโอเรกอน ไอดาโฮนะครับ ก็เป็นที่รู้กันว่าขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็มีภูเขามากมาย แล้วตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวธรรมชาติฮะ ชอบแคมปิ้ง แต่ผมอาจจะเน้นไปทางการทางสไตล์ขับรถ four wheel drive ขึ้นเข้าป่า ขึ้นเขาหาจุดแคมป์ต่างๆนะครับหรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า Overland ซึ่งมันก็เลยทำให้ผมอยาก ทำช่องนี้ขึ้นมาไว้แบบว่าถ่ายทอด ประสบการณ์ต่างๆเวลาผมออกทริปเอาวิวสวยๆเวลาไปแบบที่สวยๆไปแคมปิ้ง ซึ่งส่วนมากก็จะแบบว่าอยู่ในรัฐวอชิงตันและรัฐใกล้เคียงเนี่ยแหละครับเพราะว่าแค่นี้ทั้งปีก็เก็บแทบไม่หมดแล้ว ควบคู่ไปกับการแต่งรถรถคันนี้สไตล์ Overland ซึ่งแบบกำลังได้รับความนิยมในอเมริกาเนาะ ก็ อี พี แรกนี้ก็ขอเริ่มด้วยแนะนำรีวิว รถคันนี้รถของผมเนี่ยที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อสัปดาห์กว่านี้รถที่แม้แต่คนในอเมริกาก็ยังเฝ้ารอกันโอ้โห อย่างนานเพราะแบบโรงงานผลิตไม่ทันฮะคือสั่งออเดอร์จากโรงงานเนี่ยก็ต้องรอกันแบบ โอ้โหค่อนปีข้ามปีคือในท้องถนนเนี่ยในในอเมริกาเนี่ยยังพบเห็นได้น้อยมากอยู่นะครับแต่ว่าก็สิ้นสุดการรอคอยนะผมก็ได้มันมาแล้วนะครับ กับคันนี้ฮะ Ford Bronco ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ผมจะเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมผมถึงบอกว่าคนในอเมริกาก็ยังหายากอะไรเงี้ยฮะลูกค้าส่วนมากเนี่ยที่สั่ง Bronco มาเนี่ยเขาจะสั่ง build order จากโรงงาน เพราะส่วนมากเนี่ยตาม dealership หรือตามศูนย์รถต่างๆเขาจะยังไม่มี ในสต็อกหรือว่าอยู่ในลานจอดที่เขาแบบพร้อมขายนะว่าปัญหาใหญ่ที่พบกันเลยก็คือเพราะความที่รถรุ่นนี้มันหายากคือมันต้องรอนานบรรดา dealership ต่างๆมันก็จะโก่งราคา บวกกับแบบคือเขาจะบวกราคาขึ้นไปจากราคารถจริงๆเนี่ยโก่งกันเป็นเท่าตัวเลย คนที่เขาไม่ต้องการรอนานๆเนี่ยเขาก็ต้องยอมจ่ายเพื่อที่จะซื้อ ก็คือโรงงานเขาผลิตไม่ทันเพราะด้วยเนื่องจากอะไหล่รถขาดตลาดเอ่อชิป ขาดตลาดโควิดอะไรก็ก็แล้วแต่นะและอีกปัญหาหนึ่งอ่ะที่ผมคิดว่ามันแย่มากๆเลยบาง dealership เนี่ยคือเขารับออเดอร์เหมือนที่ผมสั่งเนี่ยผมก็สั่ง build order อะไรจากสั่ง build ว่าต้องการ custom option อะไรต่างๆ สั่งมาแล้ว พอเขารับออเดอร์เราไปเสร็จใช่ไหมลูกค้าที่สั่งไปเขาก็จะรอรอออเดอร์ไปบางคนคือเขารอกันเป็นปีบางคนรอมาสองปีแล้ว แต่พอรถมาถึงที่ที่ dealership เนี่ย วันส่งมอบบาง dealer แต่ก็พบเจอมากคือผมผมอ่านในเว็บบอร์ดก็คือมีคนมีคนเจอเหตุการณ์นี้กันเยอะมากๆ ก็คือ dealer เขามาโก่งราคาวันส่งมอบรถ ก็คือแบบคุณอยากได้ใช่ไหม ฉันไม่ขายเท่านี้ฉันจะขายราคาคุณเท่านี้เพิ่มอีกหมื่นสองหมื่นดอลลาร์อย่างเงี้ยฮะ ซึ่งบางคนที่เขาแบบเขาอดทนรอเป็นปีแล้วเขาก็ต้องยอมมัดมือชกยอมเสียเพิ่มเพราะเขาแบบอยากได้มากเขาก็ต้องยอมส่วนบางคนที่เขาแบบเฮ้ยมันไม่แฟร์มันไม่โอเคเขาก็ เขาก็ต้องยอมแพ้ไปเขาเหมือนกับเขาเสียเวลารอฟรีเป็นปีเพราะ dealership แบบมันรู้ว่า รถรุ่นเนี้ยเออมันโก่งราคาได้ใช่ไหมมันเขาวางขายไว้ในโชว์คือเขาสั่งมาเขาวางขายวางขายไว้ในโชว์รูมไม่นานแต่ก็มีคนมาซื้อไปละปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นเยอะมากคือ Ford ตัว Ford เองก็รู้แต่ Ford เขาก็ไม่เห็นจะทำอะไรผมก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เขายังไง ซึ่งแบบมันก็มีลูกค้าหลายคนที่เขาต้องพยายามเจรจาให้แบบก่อนที่เขาจะสั่งออเดอร์คือต้องเอาสัญญาเอาอะไรกระดาษเอา paperwork มาเซ็นกันเลยว่า dealer จะล็อก ราคานี้ไว้ราคาแบบราคา เอ็ม เอส อาร์ พี นะฮะราคา ราคาเดิมของมันไว้โดยที่แบบจะไม่ไม่โก่งราคาขึ้นจะไม่แบบก็คือ agree agree price ที่ตรงนี้ ซึ่งบางคนเขาก็จะทำกันอย่างนั้นก็จะเป็นถือว่าการันตีได้ระดับหนึ่ง ผมเองเนี่ยก็ถือว่าโชคดีเนาะโชคดีที่ได้คันนี้มาโดยที่ไม่ไม่โดนโก่งราคาอะไรก็ ก็ถือว่าได้เจอ dealership ที่ที่เขาซื่อสัตย์เขาดีโชคดีไป มาเข้าเรื่องกันสักทีเนาะ ก็คือรุ่นที่ผมสั่งมาเนี่ย คือรุ่น Black Diamond อาจะเป็น trim เลเวลที่ สาม จากทั้งหมด เจ็ดถึงแปด trim สูงสุดก็จะเป็น Raptor เนอะที่รู้กันของ Ford Black Diamond ของผมเนี่ย จะเป็นพวก Standard Option ที่ให้มาก็ถือว่าค่อนข้างเป็นแบบอ่า entry level ของของการ off road แล้ว ก็ถือว่าโอเคสำหรับผมแล้วแหละ เพราะถ้าแบบสเปคโหดกว่านี้ดีกว่านี้ก็ผมก็จ่ายไม่ไหว <laughs> ก็คือเวลาเราบิวรถเพื่อจะสั่งออเดอร์เนี่ยในอเมริกาเนี่ยคือจะคล้ายๆเหมือนกับเราอ่าเล่นเกมแต่งรถ คือมันก็จะมี option ให้เราเราเลือกว่าเราอยากจะใส่อะไรมาบ้าง เพิ่มเติมปรับเปลี่ยนอะไรบ้างอยากได้เครื่องยนต์แบบไหน เกียร์แบบไหนล้อแม็กระบบช่วงล่างของแต่งภายนอกภายในคือเราก็จะเหมือนแบบเลือกได้เลือกสีเลือกอะไรต่างๆ เลือก option ที่เขามีให้มาได้ ซึ่งอของ Ford Bronco เนี่ยจะมี option แพ็กเกจอยู่อยู่อย่างหนึ่งก็คือที่แบบสามารถอัปเกรดได้แบบทุก trim เลยทุกเลเวลเลยนะฮะก็คือเป็น Sasquatch Package เป็น signature ของเขาเลย Sasquatch เนี่ยคือเขาจะคือเราจะได้ระบบช่วงล่างใหม่แบบ suspension สำหรับแบบ off road จ๋าๆเลย ดีๆ เลยคือแบบอัปเกรดเลย ก็ได้ยาง mud terrain สามสิบห้า นิ้วนะฮะ ได้ล้อแม็กแบบอ่า beadlock คือเป็นการบิวมาจากโรงงานเลยคือแบบอย่างดีเลย แต่ผมไม่ได้เลือกแพ็กเกจนั้นเพราะว่าเพราะตอนแรกคิดว่าคงไม่ได้ใช้ขนาดนั้น คือมันต้องเพิ่มเงินประมาณ สี่ถึงหกพัน เหรียญ แต่พอมาคิดตอนนี้ก็เสียดายเหมือนกัน เพราะพอมาดูกะว่าจะมาแต่งทีหลังพอมาดูราคาทั้งเรื่องเรื่องโช้คเรื่องช่วงล่างเรื่องยางเรื่องแม็กเรื่องอะไรโอ้โหไปประมาณแพงกว่าที่จะสั่งจากโรงงานอีกค่าแรงซึ่งที่นี่ถือว่าโหดมากนะลุงนี้สั่งจากโรงงานแต่แรกก็ ก็ไม่ทันละคันนี้ของผมที่ได้มาจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร EcoBoost นะฮะเป็น Turbo Charge ของ Ford เขาแหละ ประมาณ สามร้อย แรงม้า ก็ถือว่าเครื่องไม่ใหญ่อะไรนะ ส่วนคนแบบที่เขาอยากได้เครื่องใหญ่ๆกว่านี้แรงๆกว่านี้เขาก็จะมี option ให้เราเลือกสูงขึ้นไปจนถึง วี หก สามพัน Raptor อะไรก็แล้วแต่ก็คือเราก็เลือกของเราไป ยางที่ได้มาจะเป็นยาง General Grabber นะฮะ เป็น All Terrain นะครับ ขนาด สามสิบสอง นิ้ว ซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่าค่อนข้างเล็กเนาะเมื่อเทียบกับขนาดรถ แต่คงแบบก็คงใช้ไปก่อนเอาไว้ค่อยเปลี่ยนในอนาคต แล้วนี่ก็เป็น Standard Option ที่ได้มากับ trim นี้เลยคือเป็น bumper เหล็ก มีจุดอ่า recovery point มีให้พร้อมเลย ข้างใต้รถน่ะก็จะมี skid plate นะฮะ ไว้ป้องกันแบบชิ้นส่วนสำคัญเวลาเราไปออฟโรด คือแบบเราสมมติเราต้องไปขูดกับพื้นกับหินอะไรเงี้ยเวลาแบบเป็นพื้น เนินพื้นสูงอะไร เราก็จะมี skid plate ป้องกันอยู่ข้างใต้คือ แล้วก็มีนี่ด้วยอ่า rock slider นะฮะด้านข้างรถ ก็ทำหน้าที่เดียวกันไว้ป้องกันเนาะ ซึ่งส่วนของหลังคา Bronco จะมีให้เลือกสองประเภทนะฮะก็คือเป็น soft top แล้วก็ hard top คืออันเนี้ยจะเป็น hard top ก็คือเป็นหลังคาแข็งเนาะถ้าเป็น soft top มันจะเป็นแบบอ่าเป็นผ้าใบสามารถแบบเหมือนเปิดได้เปิดเหมือนเปิดประทุนออกได้ทั้งหลังคาทั้งหมดอะ ซึ่งคือ hard top ของผมก็ทำได้ฮะคือสามารถปลดถอดหลังคาได้ ข้างในแบบจะมีที่เปิดเหมือนจี๊ปเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเขาก็จะมีเป็นเป็นสลักนะฮะเป็นที่เปิดก็คือสามารถเปิดหลังคาออกได้หมดเลยออกออกหมดออกได้หมดเลย แต่ข้อดีของ Bronco เนี่ย คือมันจะไม่มี ไม่มี frame ตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นของจี๊ปมันจะมี roll bar มี frame ของรถเนี่ยตรงกลางคั่นอยู่ คือ มันจะไม่สามารถเปิดออกได้ทั้งหมด ถ้าเป็น Bronco เนี่ยสามารถเนี่ยคือมันเป็นหลังคาล้วนๆเลย คือสามารถเปิดออกได้ทั้งหมดเลยฮะ เวลาถอดหลังคาออกหมดแล้ว คือมันจะเปิดโล่งทั้งหมดเลย แต่นี่คือผมเอาไปติด rooftop tent มาแล้ว คือถอดไปก็ ไม่เห็นอะไรแล้วก็เลย เลยไม่ได้คงไม่ได้จะถอดแล้วแหละ คงไม่ได้จะเปิดหลังคาแล้วแหละส่วน ในเรื่องของ rooftop tent เนี่ยเดี๋ยวจะไว้รีวิวใน อี พี ถัดไปเนอะเวลาแบบว่าไปเข้าแคมป์จริงๆแล้วแล้วเดี๋ยวจะ รีวิวเต็นท์ให้ดู ในส่วนของประตูเนี่ย ก็สามารถถอดได้นะฮะ ก็เหมือนเหมือนจี๊ปแหละ เหมือนจี๊ปแรงเลอร์แหละ ประตูคือเราถอดออกได้หมดเลย บางคนเขาก็จะใส่เป็น เป็นราวเหล็กเป็นอะไรที่เวลาเขาไปออฟโรดกันเนี่ย เนี่ยอย่างกระจกข้างเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่ามันจะติดกับ ติดกับที่ที่ตัวรถไม่ได้ติดกับที่ประตูเนาะคือสำหรับเวลาเราถอดประตูมันก็จะยังกระจกมันก็จะยังมีกระจกอยู่ กระจกมองข้าง แล้วก็เดี๋ยวพามาดูท้ายรถกันนะครับ นี่ก็จะเป็นยางอะไหล่เนาะ โอเค นี่ก็จะเป็นท้ายรถนะถือว่าก็กว้างดีนะฮะอันนี้ผมติดตู้เย็นไว้ของ ไอซ์โคนะฮะ จะมีอันนี้เลย อันนี้เป็น ภูมิใจนำเสนอมากเลยคือ ต้องสั่งบิวจาก โรงงานเท่านั้นเนาะไม่สามารถมาติดทีหลังได้เพราะเขาต้อง ติดตั้งอะไรข้างล่าง ก็คือจะเป็น slide out table นะฮะ เป็น tailgate table แข็งแรงก็คือทาง Ford เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ถึง หกร้อย พาวด์ก็ไม่รู้ว่าโม้ไหม <laughs> ก็คือสามคนสองคนสามารถไปนั่งขึ้นไปนั่งแล้วยืนได้เลย เนี่ย เราก็สามารถ นั่งได้ เวลาไปแคมป์ไปอะไรก็ใช้เป็นโต๊ะไว้แบบทำอาหารไว้ prep ไว้ นั่งได้ฮะ ถือว่า ชอบมากดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นก็เหมือนจี๊ปอะคือเราก็สามารถเป็น เนี่ยเขาจะเขียนว่า accessory ready คือเราสามารถแบบเขาก็จะมีมีสำนักแต่งต่างๆ หรือของ Ford เขาก็จะมีมีของแต่งมาขายอย่างนี้ก็จะมี มีโต๊ะ อาจจะมีแบบว่าเป็นพับเป็นโต๊ะออกมา เป็นชั้นเป็นอะไรต่างๆนานา หรือว่าเป็น MOLLE panel ที่แบบไปติดอุปกรณ์อะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ โอเค ก็มาดูที่ภายในกันนะครับ ก็ รุ่น Black Diamond เป็นต้นไปเนี่ย เบาะที่ได้เนี่ย คือจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ Marine Grade Vinyl ก็คือ ผมไม่รู้มันคืออะไร <laughs> คือมันจะไม่ใช่ผ้า แล้วมันก็จะไม่ใช่หนัง คือมันจะเป็นเหมือนเป็น ไวนิลเหรอ พูดไม่ถูกเหมือนกันคือมันจะสามารถแบบว่าเช็ด ทำความสะอาดออกได้ง่าย คือเช็ดได้ง่ายเพราะไม่สกปรกเหมือนผ้าเนาะ ดูแลง่าย แล้วก็ดูแลง่ายกว่าหนัง คือเหมาะสำหรับกับการลุยเลย แบบว่าสกปรกอะไรก็จะเช็ดได้ ก็จะมีตรา Bronco ตรงนี้เนาะ ก็เป็นตัวสี่ประตู เออลืมบอกไปก็ Ford Bronco ก็จะมีตัวสองประตูด้วยนะฮะ อันนี้ผมเลือกตัวสี่ประตู นี่ก็จะเป็นด้านหลังเนาะ ก็เขาก็จะใส่ โลโก้ของ Bronco มาเยอะแยะหมดเลย นี่ก็จะมี ฟอนต์ตรงนี้นะครับ มีที่จับ ทั้งสองด้าน ที่จับก็จะเป็น เนี่ยเขียน Bronco เหมือนกัน พวงมาลัย ก็จะมีตรา Bronco นะครับ ตรงเกียร์ ตรงเกียร์ก็จะมีเนี่ยเล็กๆเป็นธงสหรัฐอเมริกานะฮะ ตรงนี้ก็จะมี เขียน Bronco Design and Engineer in Dearborn Michigan ยู เอส เอ นะครับ ก็คือ ผลิตที่โรงงานของ Ford ที่มิชิแกนเลย ก็จะ พวกแอร์พวกอะไร มันก็จะพื้นๆนะฮะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะมันก็เป็นไม่ใช่รถ luxury เนาะ เป็นรถ พื้นๆทั่วไป แต่ถ้าตัวที่สูงกว่านี้เป็นตัวที่เขาแบบ น่ากว่านี้ก็จะมีอะไรมากกว่านี้ก็ ก็จะเป็น อย่างของผมเนี่ยจะเป็นจอ จอแปดนิ้ว เออ จอแปดนิ้ว ถ้าเป็นตัวที่สูงกว่านี้เราเราเลือกแบบแพ็กเกจ lux package luxury package อะไรเงี้ย ก็จะเป็นจอ ก็จะเป็นจอใหญ่แบบเต็มๆเลย แบบหรูหราอะไรก็มี ก็จะเป็น Ford Sync โฟร์ นะฮะ ก็คือจะมี Android Auto มี Apple CarPlay มีอะไรก็ รถสมัยใหม่ ปัจจุบันก็น่าจะมีเหมือนกันหมดแล้วเนาะ ก็จะมี Navigator ก็ทั่วไป Android Auto นะฮะ ก็ นี่ On X Off Road ที่ผมใช้ประจำ นี่แต่จะมี Off Road ก็คือดูได้ดูได้ว่าแบบ เรื่องการขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรพวกนี้ต่างๆนานา มี Pitch and Roll ดูองศาอะไรต่างๆของรถนะว่าเอ็นไปทางไหนเอียงขึ้นลงอะไรก็ก็ว่ากันไป แล้วก็มี two high four high four low มีอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ คือเหมือนกับคล้ายๆ cruise control ของเวลาไปออฟโรดเลย ก็คือเราจะตั้ง speed ตั้งอะไรแล้วเราเราก็จะโฟกัสที่ ที่พื้นถนนมากกว่า ก็คือเขาเครื่องยนต์ก็จะไต่ให้เองตั้งเราเราแค่ตั้งตั้งความเร็ว ก็จะมีรุ่นผมก็จะมี diff lock นะฮะอ่า diff lock พูดผิด diff lock อ่า diff lock หลังมี trail turn assist มีอะไรแต่ถ้ารุ่นที่ที่มันสูงกว่านี้ก็จะมีแบบว่า front diff มีอ่า sway bar disconnect อะไรก็ไม่รู้ต้องต่างนานามากมาย นี่ก็ ผมก็ติดอุปกรณ์ติด GoPro ติดกล้องติดที่เมาส์มือถืออะไรต่างๆนานาเดี๋ยวผมให้ดูเวลาเปลี่ยนกดโหมดเป็นยังไง นี่ normal mode นะฮะอย่าลืมไป eco mode จะมี sport mode พื้นลื่นนะฮะ slippery นี่ก็คือละเอ่อ four four by four shift in progress ก็จะขึ้นเป็น four high แล้ว อันนี้มี mud and rut ก็คือก็ดินโคลนต่างๆนะฮะหินมันจะขึ้นละสัญลักษณ์ว่าเนี่ย off road use only ก็จะ diff lock อะไรก็จะทำงาน มี sand นะฮะ มีทราย วิ่งบนทราย มี rock crawl ก็คือไต่หินต่างๆอ่ะก็จะเป็น four low ทำงานละ เราต้องก็ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้เกียร์ว่างก่อนนะถึงเป็น four low ได้ ไม่เป็นไร เรายังไม่ใช้ตอนนี้ ถ้ารุ่นที่สูงกว่านี้ก็จะมีโหมด Baja mode มีอะไรเยอะขึ้นมากว่านี้อีก รุ่นที่ต่ำกว่านี้ก็จะมีน้อยลงไปกว่านี้อีก ก็ก็ตามเลเวลของมันไป เดี๋ยวพาไปดูเบาะหลังเนาะ โทษทีนะของผมรกหน่อย รุ่น Black Diamond เป็นต้นไปจนขึ้นไปเนี่ยท้ายเบาะหลังก็จะมีเป็น MOLLE panel มาให้สำหรับว่าเราติด accessory ต่างๆนะฮะ นี่ก็จะแบบว่า ก็จะติดผมก็จะติดนู่นติดนี่ติดไฟฉาย ติดไฟฉายติดถุงมืออะไรของผมอ๋อนี่เลย ของออกก่อนพื้นของ Black Diamond ขึ้นเป็นต้นไป จะสามารถทำความสะอาดล้างอะไรตรงนี้ได้หมดเลย แล้วก็สามารถเปิด เปิดเพื่อให้น้ำเนี่ยน้ำระบายออก ก็คือสกปรกแค่ไหนก็ล้างได้เลยนะฮะข้างใน แล้วก็เปิดระบายน้ำออกทำมาสำหรับลุยโดยเฉพาะ โอ้นี่เกือบลืมไม่ได้เลยทีเด็ดเลย คือรุ่นนี้เขาทำมาดีมากเลย คือทาง Ford เนี่ยคือเราสามารถเลือกติดที่จะก็คือเป็นสวิตช์มาจากโรงงานได้เลยเป็น auxiliary switch เลยก็คือเนี่ยเปิดเวลารถออฟโรดเขาก็จะติดตั้ง ไฟออฟโรดอะไรต่างๆ ตามจุดต่างๆ ซึ่งทางทางโรงงานนะเขาเขา pre-wire คือเขาเดินสายไฟมาให้เรียบร้อยแล้ว อยู่อยู่ภายในไอ ตรงหน้ากระโปรงรถตรงแถวแบกก็จะมีเป็นสายไฟครบชุดเรียบร้อยมาละคือเดินครบหมดแล้วเราแค่ต่อเราแค่ เชื่อมสายไฟอะไรกัน ก็สามารถใช้งานได้ทันทีไม่ต้องมาเดินสายไฟอะไรใหม่เลยนะฮะแค่เดินจากจุดที่เราติดไฟแล้วมาที่มาที่ตัวแผงรวมแค่นั้นเองแล้วก็เปิด เปิดสวิตช์ได้เลย ก็จะมีเนี่ยเดี๋ยวให้ดู นี่นะฮะอ่าให้ดู ก็จะมีเลย aux หนึ่ง อ่าสายไฟสีเหลือง ฟิวส์สามสิบแอมป์ aux สองสิบห้าแอมป์อะไรต่างๆ ก็ สบายดีเลย นี่มีเยอะแยะเลยมีหลายจุดเลยฮะ เดี๋ยว อี พี นี้ก็จะจบลงแค่นี้ก่อนเนอะยังไงก็ฝาก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ ก็จะได้มีคลิปออกมาต่อไปเรื่อยๆนะครับ มีสถานที่อีกมากมายเลย ถือว่าผมว่ามันสวยมากสวยจริงๆ เดี๋ยวผมจะพาไป ก็จะ พาขับรถลุยเข้าไปเลย ช่วงแรกก็คงจะไม่ออฟโรดอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่าก็มันก็ถือว่าอันตรายอยู่นะ ถ้าแบบเวลาเข้าไปคนเดียว มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลย แล้วอุปกรณ์ Recovery อะไรต่างๆ ผมก็อาจจะยังไม่ไม่พร้อมพอ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็จะค่อยๆไต่ระดับเลเวลขึ้นไปแล้วกัน เพราะว่า เพราะถ้าผมเข้าไปคนเดียวแล้วมันมีปัญหาอะไรข้างในขึ้นมา ติดอะไรขึ้นมา มันออกมาไม่ได้ โทรศัพท์โทรหาใครไม่ได้อะไรต่างๆ มันก็ สยอง <laughs> ก็เดี๋ยวจะค่อยๆเลเวลขึ้นไปตามประสบการณ์และอุปกรณ์แล้วกัน ไว้เจอกันใน อี พี หน้าเนอะ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วย ก็จะเป็นการขอบคุณมากๆเลย เอาไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย